ດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้อง บ่าวดาว เขยหล่า มาเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัดพี่น้องมื้อนี้ บ่าวจ่อย ไป มัดเหล็ก มัดอันตีนมันเด้พี่น้อง ทีมงานมัดเหล็ก สามเขย อันนั้นทีมงานมัด ตัวนั้นทีมงานขุดพี่น้อง แบ่งเป็นทีมเป็นทีม งัดกับขุด
มื้อแลงจั่งเอาสาดมา
พี่น้อง เอาสิถ่ายอันน่ะแทนครูโน่ ครูโน่บ่ได้เข้ามาพี่น้อง และตัวนี้ก็เป็นหน่วยโทรศัพท์ของอันน่ะบ่าวจ่อยเองเด้พี่น้อง เฮ็ดสลามใหม่ ทีมงานตัดเหล็ก แบ่งเป็นทีม ทีมงานตัดเหล็ก ทีมงานมัด บ่าวจ่อยนี่อยู่ทีมมัดเหล็กพี่น้อง ทีมงานขุด สิเฮ็ดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งทีมงานขุด ทีมงานขุดจะแดดแต่พี่น้อง อยู่ทางแดด โอ้ เราไปวัด ทีมงานขุด ทีมงานขุดพี่น้อง ว้า สมัย ได้บ่มน้ำ ทีมงานขุด แม็ดหนึ่งบ่ เขาเจ้าว่านะ เลิกนะ เลิกนะแม็ดหนึ่ง
แม่น
อ๋อ ว่าดินแข็งดีเนาะ โอ้ พี่น้อง โค้งมาแล้วมือเนาะ โอ้ โอ้ ทีมงานพี่น้อง อยู่ห่ม ป้าโค ບໍ່ແຂງປານໃດບໍ? ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ດອກ ຂ້ອຍພະແນກອັນມັດເຫຼັກພຸ້ນ. <laughs> ວ່າມາ ເອົາ ຖືໄປນີ້ແຫຼະ ພັກຜ່ອນແຫຼະ.
ນັ້ນນະບໍ່ ຄືເວັນບອກກັບປ້າພັກນຳບັດ.
ເອົາແລ້ວ ອັນທີມໃຜທີມມັນ.
ທີມນະຄະແນນເລີຍເນາະ.
ນາຍບອກແລ້ວກໍພັກແລ້ວວ່າທີມນັ້ນກະທີມນີ້ ພີ່ນ້ອງ ສາມຂຸມນີ້ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຂຸດໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງສາມຂຸມຍັງບໍ່ໄດ້ນີ້ ຂຸມໜຶ່ງ ຂຸມສອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳຂຸມທີສາມເດ້ ວິຊາການສອງຄົນ ພໍ່ເຖົ້າກັບລຸງ ແດດເລາະຢູ່ວິຊາການ ເພິ່ນລອກແທກຢູ່ ຂຸມໃດບໍ່ໄດ້ໃຫ້ແປງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຂຸມໃດບໍ່ໄດ້ໃຫ້ແປງໃໝ່. ຄວາມມັນແຂງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບົ່ມນ້ຳ ຂຸດລົງໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເປັ່ງນ້ຳໃສ່ ວ້າ ເຮັດອັນນ່າສາລານະພີ່ນ້ອງ ທີມງານເຖົ້າແກ່. ໄປກ່ອຍນ້ຳໝົດ. ກ້ອງຂອງບ່າວຈ່ອຍມັນຢາກສັ່ນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ການສັ່ນ ເບິ່ງດູພຸ້ນ ປູນພີ່ນ້ອງ ເຮັດນີ້ 28 ຕົ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮັດສາລາໂຮງທຳໃໝ່ 28 ຕົ້ນ ຢູ່ທາງຫຼັງ. ແຕ່ຕາມເບິ່ງແຜນເພິ່ນເອົາເຮັດໂຕນີ້ແລ້ວແຫຼະ ໂຕນີ້ເພິ່ນຊິມ້າງບໍ່ ຫຼືແບບໃດນີ້ແຫຼະ ລໍເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີສອງ ບ່າວຈ່ອຍມາວານນີ້ກໍວ່າສະໝັກ ມາສະໝັກກັນທີມຂຸດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າເຕັມ ກໍເລີຍໄປເປັນ ຍ້າຍມາທີມມັດເຫຼັກ ທີມມັດເຫຼັກ ເຮົາຈະມັດຢູ່ຮົ່ມ ທີມມັດເຫຼັກພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຮົ່ມນີ້ແຫຼະ. ເນາະ <laughs> ມັດເຫຼັກນີ້ກໍ 18 ອັນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ນັບຈັກອັນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ໄດ້ເກົ້າອັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເກົ້າອັນແລ້ວ. ອັນ
ເນາະ.
พักท่ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຊິເລີ່ມพักเที่ยงແລ້ວ ແລະບັดนี้ 2 โมง 1 โมง 2 โมงພຸ້ນແຫຼະ เพิ่นยังมาร่วมอีก ฮอด 11 โมงครึ่งแล้วก็พักเที่ยงนะ เริ่มหมดแล้ว กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็มาใหม่ อยู่พี้ อยู่พี้ ไผน่ะ <laughs> ลุงพุด ผู้อันนั้น ผู้เจ้อันสายแดกนะพี่น้อง ผู้เจ้สายแดก พักกินข้าวเที่ยงมาแล้วพี่น้อง แล้วตัวนี้เฮาก็เซาแล้วเนาะ
เซาแล้ว สายแล้วบ่จักเนาะ
เออ เขาเจ้าว่าสิพักเที่ยงเลย
บ่ เขาเมือหมดแล้วบ่จัก
เอ้า เขาเจ้าว่ากินข้าวร่วม กินข้าวที่ไสซั่นน่ะ หรือกินข้าวเฮือนไผเฮือนมันคือเก่า
ใครอยากกินอยู่วัดก็ได้ ใครเอาข้าว
เออ ผู้ใดเอาข้าวมาแล้วกินข้าวอยู่วัด แบบอันนั้น
เมือเฮือน
ผู้ใดบ่อยากก็เมือกินอยู่เฮือนเนาะ เออ อันนั้นอยู่วัดนี่ อันนั้นติ อันเขาเจ้าลงเพลนั่นติ แม่นบ่ว่า เราสิลงเพล ผู้ใดดุก็เมือกินข้าวอยู่เฮือนพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้เมือกินข้าวอยู่วัด กินเพิ่นลงมาเพล ลงจังเพลพี่น้อง แล้วก็พักผ่อนอยู่ที่เลย <coughs> สร้างใหญ่เพิ่น เพิ่นเชื่อที่เลย ตอนนี้หากะเฮ็ดแล้วหว่าง 2-3 ปีขึ้นหลัง ทีมงานมันคักเลย ทีม แม่เฒ่าลาวปูสาดนั่งใส่เลย ลาวมัดคนเดียวลาวพี่น้อง อยู่ฮ่มก็ยังแดด เขาเจ้าเมือหมดแล้วเนาะ คือยังบ่ทันตีเพลซั่นน่ะ เขาเจ้าบ่ได้
ยังบ่ฮอดกำหนดครับ
ยังบ่ฮอดอันโมงเลิกซ้ำก็บ่จักเนาะ เขาเจ้าเมือก่อนเนาะ
ตีเพล 11 โมงครึ่ง ตอนนี้ 11 โมง 19
เขาเจ้าเมือก่อนเนาะ
เมือแล้ว
เมือแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอ้า อันหลายคนก็เมือแล้ว ทีมมันนั่นเด้ยัง ทีมขุดนะยังเด้ ทีมขุดนะ ทีมนั้นก็เมือ
ทีมปาดนี่
<laughs> ทีมตัด ทีมตัด ทีมตัดก็เมือแล้ว
ทีมเฮาก็สิเมือ
เฮาก็สิเมือแล้ว ว่ามัดตัวนี้แล้วก็เมือแล้วเนาะ 2 โมงบ่เข้าตอนแลงนะ 2 หรือ 1 โมง
1 ครึ่ง
1 ครึ่งเนาะ ประมาณ 1 ครึ่งเนาะ 2 โมงพู้นแหละ เพื่อคนมาโฮมมานะ ลาแล้วพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าเด้อ ลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อ ตัวถ่ายนี่มันอาจสิบ่แจ้ง แล้วก็มันสั่น เพราะว่าโทรศัพท์บ่าวจ่อยบ่ได้กันสั่นพี่น้อง หน่วยของบ่าวจ่อย